สุดขอบฟ้านั้นใครไม่อาจไปถึง บนดอยภูเขาสูงแม้เทียมเฉียดเมฆา
จันจัน สวัสดี สวัสดีอ่ะอาจารย์เจินอ่ะข้าได้ยินว่าเจ้าเนี่ย
你好，
นี่เห่า
好久不见了。
ไปสองโกทิยา
<laughs> 啊，想啥呀？
พูดอะไรของเราว่าเราไม่รู้ด้วยสิไม่ได้จริงๆเลยเจินเจินนี่เป็นภรรยาของคนตีดาบใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้ยินว่ามีชื่อเสียงมากเหลือเกิน
ชื่อเสียงมากกว่าชื่อเสียงค่ะ
โอ้แล้วสามีชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าอะไร
สามีชื่อว่าอะไรคะ
อะไรชื่อเต็มชื่ออาคัง
ชื่ออาคัง
อาคังนั่นเองแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
สามี อาคัง
อาคังเปิดตัว
อาคัง
อาคัง
อาคัง สามี
มาถึง โอเค มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง กอกเลย
เลย
ถามว่าคิกไหม
อีกไหม
จุกยอก เรามีชื่อแล้วว่าอาคัง เมื่อกองไม่ได้ชื่ออาคัง เมื่อกองชื่ออาเปียก หลังจากนั้นอยู่มา3 วันเปลี่ยนชื่อใหม่ อาเชื้อง หลังจากอาเชื้องเปลี่ยนชื่อใหม่ อาตุ่ม หลังจากอาตุ่มเป็นอาเกาพอไปหาหมอถึงรู้อ๋ออาคัง มีลูกมาแล้วคงหนึ่งทำคอกเอง
ทำคอกเอง
ทำคลอด พบกับลูกเราเลยไหม ไปไหน ตรงนี้
เอา
ไอ้นี่ เหงาสิมึงปกติออกสองคงตีคงเลี้ยว เป็นลูกที่น่ารัก รักที่สุดในโลก เราอยู่กันมา หลายปีลีหลับ ยังไงเราก็ต้องรักลูก เฮ้ย ทีมงานเคลียร์นี่หมากากัง หมากากังน้องล้อมาสากเลย เหล็กคงนี้นี่รูฝีไม้ลายมืออย่าว่าแต่การตีหลับ
ครับ
การลังดาบแบบ เขาเรียกวิทยายุคจริงนี่สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะ
มาสิกมาสากวิชามาให้โชว์ลูก
เอาฟง เอาฟง เอาฟงไม่นะ
ฝีไม้ลายมือยังเหมืองเลิม เด็ก ลูกคังอะไรเนี่ย
ลำดับ
ไม่ได้เรื่อง รู้พ่อไปตัวอย่างนี่ กลางลังดาบนี่จะทำให้รู้ เอาไว้ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เลดี้กาก้าเขามาโชว์เมืองไทย2 รอบแล้ว
บังอาจ อาคังจำข้าไม่ได้หรือไง ข้าเท่าทารกไง
เท่าทารก
ใช่
ใคร
ข้าบอกอย่างหนึ่งได้ไหม
เรื่องอะไร
ข้าเดินแล้วข้ารู้สึกเหมือนมีสัมภเวสีตามข้าอยู่ หน้าเจ้าอยากเอาบอลขึ้นไปเล่นจริงๆมันช่างมีพื้นที่ใหญ่เหลือเกิน ข้านั้นคือเท่าทารก ชีวิตของข้า ข้าต้องเป็นทั้งผู้เฒ่า เป็นทั้งทารก
บนเตียวดาเธออย่างนั้น นำบ้านไพรปรัง เสด็จยังพลังก้นชนัง มันเคยบันทน้ำบา
เร็ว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  เพลงมึงกล่อมมาไม่น่าหลับหน้าตึงมากกว่า ร้องอะไรอ่ะ
จุกหา แล้วกูจะดูจังไง
เอานิ้วเกี่ย
จุกหายอ่ะ
ดูลงมา
โอ้อุ่นอุ่นอุ่นลูก
เดี๋ยวนะใช่ใช่ไหม เฮ้ยฉันบอกกำลังอ้อนวอนขอเธอ ให้อย่าไป
ทิ้งตัวลงคุกเข่า กอดขาเธอเอาไว้ ประนมสองมือขึ้นกราบ กรานเธอโปรดอย่าไป มันคงไม่มีประโยชน์ ถ้าเคินเหมือนเหมอใจ
ทำตัวตามสบายเหมือนเช่นทุกทีไม่มีทุกร้อนอันใด
เอ้ยนี่เพลงใครอ่ะ
ชีเม
มีร้องเพลงด้วย
กันดาโตเนชีโบ ดาเกโนโกเปเปนา ชากันเนลาโน เสียมาหังจวนเนจาโต ลา สามาเข้าหมุกเลย เว้ย เขาให้ตีโยอเอ็งเมียงว่าต่อซื่อหลีเป๋ากือต่อท่องไงสาวเตี๋ยวหวาวกิ้วอยู่อ่ะไม่ทักกูพูดไปเรื่อยนะ
เป็นอะไร
มีคนปาดเท้า
อ้าวลือสองคงเล่นกลางไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวว่าขออนุญาตไปทางข้าวก่อน เล่งมีแข่งขาเล่งทำอะไร โอ้คืออยู่ข้างหลังเห็นแล้วปังยาอ่อง
ข้ารู้ว่าเจ้าจะมาเอาดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
เอาไปทำอะไรเนี่ย หนักและก็ใหญ่ด้วย
ไม่น่าเชื่อ จับข้าไว้
ถอย
ตายแล้ว
ถอย
ไม่น่าเชื่อ
กอแขนไว้กอขาไว้ กอขาไว้
โอ้ยครับ
เป็นยังไง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ขวดนมลูก
ฮะมันใช้วิชานี้เลยเราจะสู้กันมันได้ยังไงเจ้าใช้อย่างนี้เลยเหรออาคังสู้ตายกับมัน
มา
สุดขอบฟ้านั้นใครไม่อาจไปถึง บนดอยภูเขาสูงแม้เทียมเฉียดเมฆา
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ แล้วก็ปุ่มกระดิ่งกรุงกริ้งอันนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆฮาๆใหม่ๆของพวกเรานะคะ